ตอนนี้มาซื้อซิมครับเพื่อนซื้อซิม memory card ที่เมืองออรังกาบาดก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นวิลเลจหมู่บ้านเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะเป็น shop ที่เรามาซื้อ memory card กันเพื่อนๆนะWhat the name of college at village the name ฮะ คุณตาบาด คุณตาบาดเป็นหมู่บ้านคุณตาบาดคุณตาบาดก็คืออยู่ในเมืองออรังกาบาดรัฐมหาราชตะประเทศอินเดียครับเนี่ยฮะเป็นหมู่บ้านเล็กๆสวยงามมากครับเนี่ยฮะ เราอยู่ระหว่างทางที่จะไปถ้ำเอลโลราครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ สองข้างทางซึ่งก็แวดล้อมไปด้วย ทิวทัศน์ที่สวยงามครับเพื่อนๆ แวดล้อมด้วยธรรมชาติทิวทัศน์ที่สวยงามครับ สวัสดีครับเพื่อนๆฮะเราอยู่ระหว่างทางที่จะไปถ้ำเอลโลราซึ่งก็เป็นถ้ำที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง ในประเทศอินเดีย <laughs> หรือว่า ในโลกก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรม ที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธที่เขาแกะสลักหิน พระพุทธรูปต่างๆนะเพื่อนครับ เนี่ยฮะเราก็จะ กำลังที่จะ มีรถบัสผ่านครับเนี่ยฮะ ว้าวตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่มากครับเพื่อนนะเอาจริงๆแล้วผมชอบครับเพื่อนๆนะต้นไม้ เนี่ยที่อินเดียเขาจะอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เขาจะไม่ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ตลาดเล็กๆตลาดย่อมๆหรือเปล่าเนี่ยฮะมีผู้คนเยอะแยะเลย West Plate ถึงไหนละ อ๋อถึงไหนละถึงไหน <laughs> นี่ครับเป็นตลาดชุมชนครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราออกจากหมู่บ้าน กุลบาทมาแล้วก็ พอดีก็มาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งตรงนี้ ซึ่งหมู่บ้านตรงนี้ก็สวยงามมากครับเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะ ก็จะมีต้นไม้ เยอะเลยฮะเนี่ยฮะ ผมชอบจริงๆแล้วผมชอบเลยฮะบรรยากาศตรงนี้ครับเนี่ยฮะอ๋อ เนี่ยฮะ
Take entry first, okay? Then you can start recording.
We can drop here นะ
Parking इधर है।
ถามทาง คนอินเดียครับ What exactly?
Parking is not there, parking is there.
Park.
Park our bike.
Now we reach Ellora. โอเค เนี่ยครับเพื่อนๆนะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับนี่คือประตูทางเข้าที่จะขึ้นไปยัง ถ้ำเอลโรราครับเพื่อนๆครับ เรากำลังหาที่จอดรถครับเพื่อนๆครับด้านล่างก็จะมีร้านรวงมาขายของต่างๆเนี่ยฮะเยอะมากครับ ที่บริเวณทางขึ้นไปยังถ้ำเอลโรราครับ อ๋อมีรถม้าด้วย <laughs> มีรถม้าด้วย Okay, we find something for park. กำลังหาที่จอดรถครับเพื่อนฮะ อ๋อ there.